รีวิว Glorious model o wireless เมาส์เกมมิ่งไร้สาย จับถนัดทุกท่วงท่า โดยดีไซน์ที่ให้มาแบบ บาลานซ์ และวัสดุตัวเมาส์เป็นพลาสติกแข็งด้าน ตัวเมาส์มีการเจาะรูแบบรวงผึ้งทั้งบนและล่าง ส่งผลให้น้ำหนักเบามาก เพียง หกสิบเก้า กรัมเท่านั้น เทียบกับพี่ใหญ่อย่าง G Pro แปดสิบ กรัม ขนาดเมาส์กว้าง หกสิบหก มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร และสูง สามสิบแปด มิลลิเมตร เซนเซอร์ใช้ Glorious BAMF เซนเซอร์คุณภาพสูงจาก Pixart สวิตช์เมาส์เป็น Omron Switch รองรับการกดถึง ยี่สิบ ล้านครั้ง การเชื่อมต่อทำได้ทั้งสองแบบ ไร้สายและมีสาย แบบไร้สายจะมี dongle ตัวขยายสัญญาณมาให้ ไร้กังวลเรื่อง delay ใช้งานได้นาน เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมง ทางด้านแบบต่อสายยาว สอง เมตร และสายเป็นแบบ Ultra Flexible ไร้กังวลเรื่องสายรั้งขณะเสียบชาร์จ หากสนใจ ลิงก์สินค้าอยู่ใต้คอมเมนต์ครับ